สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ นี่ครับ ออกมาหาใส่เบ็ดอยู่ไฮอยู่นะครับผม เขาเริ่มเชียวแล้วครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องนี่ครับ นี่ละใส่นี่นะครับแมลง พี่น้องพี่น้อง โอ้โห เพิ่งใส่ครับนี่เพิ่งใส่ครับโอ้ย สอบแล้วครับไปยังน้อนี่นะ โอ้ถึงใส่ไปเลยครับเนี่ยกินดีเป็นแท้ โอ้รถพี่น้อง รถยินเสียงกลับรถมาหันน่ะ ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปนั่งพักอยู่เถียงนาครับแล้วก็ อีกจักหน่อยค่อยลงมายามครับพี่น้อง อุ่นก็เย็นครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่ม มืดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปยามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้อง เป็นพี่น้องถึงแล้วครับ ถือว่าเอา ถือว่าเอา อู้ อู้ อู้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 ครับพี่น้องอู้โคไงครับ เอาละครับพี่น้องโอ้ กินดีเป็นคักครับพี่น้องปลาคอครับเหนียวครับโอ้บักไงครับพี่น้อง เอาแล้วทีเดียว เรียบร้อยครับแต้มแรกครับพี่น้อง ครับพี่น้องผลงานครับ แต้มแรกครับพี่น้อง โอ้นี่ครับใส่ส้มตำหมูแดงครับแซ่บๆพี่น้อง โอ้ปลาดุกพี่น้อง ดุกครับดุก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  ดุก โอ้ โอ้ สองแต้มพี่น้องสองแต้ม สองแต้มครับ แรกในปลาคอนะครับเป็นปลาดุกครับพี่น้อง โอ้เบ็ดหักพี่น้องเลย แต่ตายเบ็ดหักซ้ำ นี่มัน ปลาลงมาจากสาครับพี่น้อง เงียบลอนครับพี่น้อง นี่ก็บลอนครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ สองแต้มนะพี่น้อง เงี้ยยังบลอนครับ ไปยังนะอยู่พี่น้อง อยู่มาเกี่ย ฮึฮึ ฮึ อู้ อู้ ปลาเข็งครับพี่น้อง ว้าวปลาเข็งครับปลาเข็ง โอ้ปลาเข็งครับสอง สามแต้มแล้วพี่น้อง สามแต้มแล้วครับไปเอาใส่คู่ครับพี่น้อง แม่เข็งแม่งามพี่น้องเอ้ย ปิ้งใส่เกลือ กินกับส้มตำแซ่บๆครับ อู้ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วโอ้โห ไปยังไงเอา ลุ้นครับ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 ว้าว โอ้ไปยังมานี่มา ไปยังนะไปยัง โอ้ ปลาดุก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  โอ้พี่น้องเลยครับครับโอ้ ไอ้ดุก นี่ครับ สามแต้มสี่แต้มครับพี่น้อง โอ้มันพี่น้องมัน นี่ครับโอ้ ปลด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 พี่น้องปลด อันนี้ลูกเนี่ยนี่ลูกมันพี่น้อง นี่ลูกมันลูกมัน นี่ทั้งนี้ครับ อู้ พี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุก ดุกอีกแล้ว ดุกอีกแล้วครับ ดุกอีกแล้วครับ ดุกอีกแล้ว อู้ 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 เบ็ดหัก เบ็ดหักพี่น้อง อู้ ครับ ปลาดุกครับ อีกแล้วครับพี่น้อง ดุกอีกแล้วครับ ดุกอีกแล้วครับผม โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เด็ด โอ้ ปลาดุกลงมาจากสาพี่น้อง ปลาดุกลงมาจากสา สี่แต้มพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาดุก แล้วก็ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับ โอ้ ครับ มื้อนี้มันหมานไหมพี่น้อง ไป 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 เอาอีก อีกครับพี่น้อง ยามต่อ ยามต่อครับ เมื่อกี้มันหยุด หยุด หยุดพี่น้อง ไปหยัง โอ้ย ลุก ลุกอีกแล้วครับพี่น้อง ลุก ลุกอีกแล้ว ลุก ลุกเอาครับพี่น้อง โอ้โห เอาไปใส่คุพี่น้อง ใส่คุ โอ้ สงสัยเขาได้แม่แล้วพี่น้อง ไอ้พวกนี้ลูกมัน เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ดูพี่น้อง เดี๋ยว ดู เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว แล้ว อู้ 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 โอ้ อู้ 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 โอ้ มัน มัน พี่น้อง มัน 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 ลุกอีกแล้วพี่น้อง ลุกแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ป๊าด ตัวปลาแม่งหลายพี่น้อง คุณครับ พี่น้อง ผมบ่ได้เอาเลยนะพี่น้อง พุ่นน่ะ ลุกไหลดีพี่น้อง ป๊าดโถ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง เดี๋ยว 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 ตาย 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 เบ็ดอันนั้นยังมาปลด ยังมาปลดให้พี่น้อง ติดได้ดีดีว่ะ เดี๋ยว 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 โอ้ ครับ ปลดปลาครับพี่น้อง โอ้ ต้องรีบปลดตัวนี้เอาไปใส่บังเก้าครับพี่น้อง ปลามันหลายอยู่พี่น้อง ปลาดุก โอ้ นี่ลูกมันครับพี่น้อง โอ้ ปักมือได้ไง เดี๋ยวเอาคันนี้ไปใส่เอาตรงเก่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง รอบแรกพี่น้อง โอ้ ครับ มันๆ พี่น้อง มันๆ แล้วเขาย่างแกตำส้มตำเลยนะ ไปคิงก็ได้ คุณครับพี่น้อง เบิ่งคุณครับ มาเลยครับ
คน
โอ้ ได้อยู่ไส
อยู่ไฮ่นา
อันนี้ปลาค่อ
เดี๋ยวเฮาไปอีกพี่น้อง ไปอีก เดี๋ยวปลามันกินเบ็ดเร็วอยู่ โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ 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 ผมเพิ่งเอาปลาไปไว้ครับพี่น้อง เป็นอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว หลุด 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 มันจะหลุด โอ้ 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 ยังเอห้อยพี่น้อง โอ้ มันๆ พี่น้อง มันๆ ครับ นี่ครับ รอบสามเฮาครับพี่น้อง โอ้ มีแต่ปลาดุกไอ้ต้อยครับพี่น้องเนี่ย อ้อ กินในของจังสีน้อยเนี่ย โอ้ย เก็บรถพี่น้อง ไป เนี่ยสามีครับ ยามีครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับพี่น้อง กินกับปิ้งปลาครับ แซ่บๆ พี่น้อง พี่น้อง ผักกันจองเฮา กินกับส้มตำครับพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้า หานำไฮ่นำนาเฮาเนี่ย ง่ายๆ ครับพี่น้องเนี่ย
วน เดี๋ยวก็ได้กิน
ส้มตำครับพี่น้อง กับปลาดุกที่ถืกเบ็ดนะครับพี่น้อง ตัวนึงนะครับ มาแซ่บๆ กันนะพี่น้อง มาพี่น้องที่นี่ เราจะมายามรอบที่สี่ครับพี่น้อง ยามรอบนี้ก็นอนเลยครับพี่น้อง ตอนเช้าค่อยมากู้ครับ มาลุ้นครับพี่น้อง รอบนี้ถืกจักตัวบ่ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 เอา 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 มาเบิ่งพี่น้อง โอ้ ไปยัง ไปยัง โอ้ ลุกแล้วครับ ลุกแล้วครับ เอา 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 พี่น้อง เอา ลุกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ดุกหลายอีหลีนะครับ ลงมาได้สาพี่น้อง ปลาพวกเนี่ย คิดสา จัดก็เริ่มเดิมเลย เดี๋ยวหมุนกล้องกันครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ โอ้ เหลืองอีหุ้ยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สี่รอบเฮาได้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพอแข็งแล้วครับ เก็บลูกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวพอแข็งเช้าอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาไปยามกันอีกสักรอบหนึ่งครับ ว่ามันติดปลาหรือบ่ติดครับ ลุ้นกันครับตอนเช้า คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ยามตอนเช้าครับพี่น้อง ครับ นี่ก็จะไปยามเบ็ดพี่น้อง โอ้ อากาศเย็นครับพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว หมอกลงแล้วครับยามเช้าเนี่ย มื้อนี้ตื่นสวยพี่น้องครับ โอ้ มันปลาหลุดเบ็ดเบิดเบิดเบิดเนี่ย ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง ข้าวเขียวครับ เมื่อคืนเนี่ยปลาถืกเบ็ดคักอีหลีครับ เมื่อคืนนี่ครับ ก็ครับลุ้นกันว่ายามเช้านี่ปลาถืกเบ็ดเฮาบ่ครับ ลุ้นกันเบิ่ง เมื่อคืนมันได้ยามใหม่อัน โอ้ย ดึงเข้าป่าก่อเขา เบิ่งพี่น้อง หลุดแล้วเนี่ย นี่ครับ ดึงข้างก่อเขา เมื่อคืนกินครับ โอ้ย มันดึงเขาก่อมันหลุดไหมครับ ยามเช้า พี่น้องคนนั้น เดี๋ยว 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 เอา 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 โอ้ย ผมก็นึกว่ามันปลาห้าวแกงแดก โอ้ย งูครับพี่น้อง โอ้ ผมนึกว่าปลาเนาะ ตัวบักใหญ่ งูอะ เอา กิน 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 กินนะ ครับพี่น้องเฮา เฮ็ดกับข้าวเช้าคือเก่าครับพี่น้อง ปลาที่ได้จากเมื่อคืนนี่แหละครับ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ ปลาดุก เหลืออยู่ครับ ปลาค่อให้ได้กินปลาค่ออะไรปิ้งบ่ ครับพี่น้อง เช้านี้เราจะเผาปลาค่อครับ กินกับส้มตำครับ ปลาค่อที่ได้จากเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลย เผาใส่เกลือเลยครับ ครับพี่น้อง เผาเกลือครับ แซ่บๆ นะครับ โอ้ เนื้อคือจะหวานจ้วยครับ ปลาค่อนามันแซ่บครับพี่น้อง บ่คือปลาค่อเลี้ยงนะ ปลาค่อเลี้ยงมันเนื้อมันจะผุยๆ ปลาค่อนามันหอมจ้ะ ปลาธรรมชาติครับ